ไอ้นุ๊กเดี๋ยวพี่ไปตัดไอ้ต้นกระถิ่นให้เขานะ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยที่เข้ามา รับดูรับชมกันนะครับเช้านี้มาแต่เช้าเลยนะครับเช้านี้มาแต่เช้าเลย รอไม่ได้นะครับรอไม่ได้รถเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผม Toyota Hilux Revo Z Edition แคปเตี้ยปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ รีบเข้ามาดูกันเลยนะจ๊ะ อ่าสวัสดีครับผม อ่ะก็แชร์หน่อย แชร์เพจหน่อย บอกตะกุ้งด้วยตะกุ้งบอกตะกุ้งด้วยแชร์เพจก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยตัด อ่าสำหรับที่ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันให้นิดนึงนะครับผม ไปบอกเขากดแชร์ก่อน
อ่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังเข้ามารับชมเพจเกตกิจรุ่งโรจน์อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะ มารีวิวเลยนะคะ เป็น Revo ปี สองพันยี่สิบ แท้เลยนะคะ วิ่งแค่ ห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันเลย แล้วก็มีแม็กสวยมากๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาเลย รถเทรลเลอร์เพิ่งจะมาลงนะคะ เช้านี้ ใครที่ทันราคานี้เดี๋ยวจะให้คุณฟุกมาบอกราคานะคะ ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาถูกมากๆเลย เดี๋ยวรอคุณฟุกสักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในเครื่องยนต์กันนะคะว่า รถมีตำหนิอะไรไหมนะคะ อ่ะเบื้องต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ วันนี้เรามาแต่เช้าเลย อยากจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ใครที่สนใจเป็นรถรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้จัดซื้อรถเข้ามาแบบรัวๆมากเลย
อ่าสำหรับลูกค้านะครับผมวันนี้ขอมาเช้านิดนึงนะครับท่านใดที่อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับสามารถแชร์ไปดูย้อนหลังได้เลยหรือเข้ามาชมย้อนหลังหน้าเพจได้เลยนะครับพอดีวันนี้เช้านี้รถมาส่งก็กล้าให้ดูเลยพอดีเทรลเลอร์ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ถ่ายเทรลเลอร์ไม่ทัน ก็พอดีวันนี้มาส่งเช้านี้มาส่งหนึ่งคันนะครับเราก็กล้าให้ดูเลยว่าเนี่ยรถสภาพที่เราซื้อเข้านะครับเป็นสภาพแบบไหน อ่าเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา
แต่ด้านหน้าเลย
อ่าตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านี้ก็เออเป็น Revo Captia นะครับเป็น Z Edition สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ อ่าทั้งคันก็มีชุดสเกิร์ตชุดแต่งมาเรียบร้อยนะครับด้านหน้านี่เลยรถทั้งคันมีแค่ เออ
ไม่มีรอยเลยนะคะ
แบบ แค่รอยเปื้อน นะครับผมแค่รอยเปื้อน ด้านหน้าก็พวกมีไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้นะครับผม อ่า เป็นรอยเปื้อนนะครับไม่มีรอยอะไรแต่อย่างใดเลย อ่า
รถกระจังหน้าเป็นเป็นโครเมียมใช่ไหมคะ
อ่าเป็นกระจังโครเมียมสองพันยี่สิบนะครับผมเป็นกระจังโครเมียมสองพันยี่สิบนะครับ อ่า
มีสติกเกอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ
ใช่ครับผมมีสติกเกอร์คาดเหมือน X Series อ่ะเหมือน X Series Isuzu นะครับแต่นี่คือเข้ามาในสไตล์ของ Revo นะครับเป็น Revo Z Edition สองพันยี่สิบ นะครับพอดีรถเอ่อสำเนายังไม่มานะครับแต่เดี๋ยวเราก็ดูอย่างอื่นควบคู่กันไป นะครับ มีล้อแม็กมีอะไรมาพร้อมใช้งานเลยนะครับคุณลูกค้าทุกๆท่าน อ่าแต่ถ้าเรื่องล้อนะครับถ้าเรื่องล้อไม่โดนใจไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้
ใช่ค่ะเอาหนึ่งร้อยกว่าท่านแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ครับผมอ่าสวัสดีร้อยกว่า user นะครับผม
กระจกมองข้างนะคะ
ใช่ครับกระจกมองข้างก็ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับคือเช้านี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับไลฟ์สดกันแบบ real ๆเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดลูกค้า Revo สองพันยี่สิบนะครับท่านใดต้องการทราบข้อมูลอะไรทักเข้ามาได้เลย
เข้ามาก็สภาพนี้เลยนะ
นะครับผม อ่าลงเทรลเลอร์เมื่อกี้นี้ก็แบบนี้เลยพอดีรถเทรลเลอร์เข้ามาไวไปไวนิดนึงนะครับเปิดไลฟ์หน้าเทรลเลอร์ไม่ทัน นะครับผม ประมาณนี้นะครับมีแค่รอยเปื้อนอย่างเดียวมีแค่รอยเปื้อนอย่างเดียวคันนี้เออเดี๋ยวแจ้งราคาเลยนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาเลย แจ้งผมไม่ทราบนะครับผมแต่ว่าสองพันยี่สิบคันนี้เออราคาอยู่ที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับไม่ใช่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทขอราคานี้เลยนะครับขอราคานี้เลย เก้าเอ่อ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับสองพันยี่สิบพร้อมโอน
ใช่ค่ะลดกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ
นะครับ ใช่ครับผมลดกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ
เป็น Z Edition
อ่าต้นทุนมาเท่าไหร่นะ สี่แสนเก้า ค่าค่าค่าอะไรอีกนี่ก็ต้องไป
โอนฟรีใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม อ่าต้นทุนมาสี่สี่แสนเก้า
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะจะจะซื้อมาเอากำไรตรงไหนนะครับเนี่ย
อ่าโชว์สเตอร์ด้านหลังสวยมากๆนะคะ
อ่า ขอราคานี้เลยนะครับผมห้าแสนกับเก้าพันนะครับบอกกันตรงๆเลยทุนมาสี่แสนเก้าแล้ว
เกือบสองร้อยท่านแล้วนะคะสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วย
อ่า สวัสดีทั้งสองร้อยกว่า user นะครับผมสวัสดีทั้งสองร้อยกว่า user นะครับที่เข้ามารับชมกัน แคปหน้าจอไปด้วย
ใครที่ติดต่อรถตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะตอนนี้
แคปหน้าจอไปด้วย อ่าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมสวัสดีคุณสมบัตินะครับสวัสดีคุณจ๊อบครับผมสวัสดีคุณเผชิญนะครับสวัสดีคุณอนันต์แซ่ตั้งนะครับแล้วก็สวัสดีคุณสามารถด้วยนะครับผม
ดูด้านล่าง
เม้นใด อ่าเม้นใดขึ้นหรือไม่ขึ้นผมขออภัยด้วยนะครับ
โอ้เกือบสองร้อยท่านเลยนะคะ
อ่าลองดูช่วงล่างกันได้เลยนะครับรถไม่มีหมกไม่มีย้อมแน่นอนนะครับ
ว่าทำไมถึงมาขายอาจจะเป็นรถแค่โชว์ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมหรือไม่ก็เจ้าของเก่าที่ออกมาแล้วไม่ไหวนะครับก็ต้องปล่อยยึดกันมา นะครับแต่คือเราก็อันเนี้ยก็พูดกันตรงๆเลยนะครับเราไม่ไม่ไม่หมกเม็ดลูกค้าไม่หลอกลวงอยู่แล้ว และคันนี้ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆด้วย
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกัน
เลขไมล์น้อยมากด้วยสำหรับคุณลูกค้านะครับถ้ายังไม่ว่างดูเช้านี้ไม่เป็นไรกดแชร์ออกไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้ไปดูย้อนหลังหน้า Facebook ตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็เที่ยงนี้เราก็จะจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมเพราะว่ามาไลฟ์ให้ดูเช้านี้เลยนะครับ
แค่แม็กเนี้ยกินขาดแล้วนะ
อ่าล้อแม็กยางนี่คือแบบ ใหม่ๆเลยนะครับ
อ่าสวัสดีคุณจักริดด้วยนะคะสวยมากครับขอบคุณมากๆนะคะ
อ่าโอเค รีโว
โอ้โหใหม่มาก
ไม่จริง
ให้ดูไปแบบ เรียวๆวันนี้มาพูดคุยกันนะคะแล้วก็มาให้ดูสภาพรถ
อ่า ใช่ครับ
ใครใครเร็วก็ได้ก่อนนะคะสำหรับคันนี้
ใช่ครับผมใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาก่อนได้ก่อน นะครับผมราคาห้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับผมราคาห้าแสนกับ เก้าพัน บาท
ย้ำกันอีกทีเป็นรถปีอะไรคะ
นะครับ อ่าเป็น Toyota Hilux Revo นะครับผม สองพันยี่สิบ นะครับ อยู่ไหนวะ นี่ครับอ่าดูตรงเข็มขัดได้เลยนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่า
อ่าโอ
Seat Belt in สองพันยี่สิบนะครับ ผมอ่านถูกว่าไม่รู้นะ
อ่า ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าโอเค
อ่าตอนนี้นะคะคุณสุภาวดีบอกสวยมากค่ะนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
แล้วก็คุณนบถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะเพิ่งเข้ามาค่ะ
ราคาห้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับเป็นรีโวสองพันยี่สิบ
ชุดแต่งของ
อ่า
ตอนนี้สองเกือบสามร้อยท่านแล้วนะคะ
อ่า สวัสดีทั้งเกือบสามร้อย user นะครับผม
โอ้ลำโพงดังมาก
ขออนุญาตปิดเพลงนะครับเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์และที่สำคัญไปกว่านี้นะครับผมเลขไมล์ นะครับ โอเค เลขไมล์วิ่งอยู่ ห้าพัน โลนะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ ห้าพัน กิโลคุณลูกค้าวิ่งอยู่ ห้าพันห้าร้อย โล วิ่งอยู่ ห้าพันห้าร้อย โลนะครับ อ่าวิ่งอยู่ ห้าพัน ห้าร้อย กว่าโลนะครับคุณลูกค้า ขอราคานี้เลยนะครับผมทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ
เข้ามาแพงมาก
อ่าเขามาแพงมากต้น
แต่ว่ารีโวลูกค้าเรียกร้องเยอะ
ใช่ครับก็เลยอ่ะไม่รู้ว่าจะเอามาเหลือหรือเปล่านะครับก็ไม่เหลืออยู่แล้วนะครับผมต้นทุนมา เอ่อสี่แสนเก้านะครับเราขอตั้งขายห้าแสนกับ เก้าพัน นะครับพร้อมโอนโอนให้ฟรีเลยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆอ่ะเนี่ยทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะครับผม
โอ้ใหม่มากนะคะ ออกห้างไม่รู้เท่าไหร่เลยนะคะสำหรับนี้
ออกห้างเออใช่ครับออกห้างผมไม่แน่ใจนะครับ
เขาเป็น Z Edition ปี สองพันยี่สิบด้วยนะคะ
ใช่ครับผมคุณลูกค้าเช็คราคาได้เลยนะครับแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบราคากับผมดู รถวิ่งแค่ ห้าพัน กิโลนะครับรถวิ่งแค่ ห้าพัน กิโล อืม ห้าพัน ห้าพันโล วิ่งน้อยจริงนะครับ
อ่าสามสามสามร้อยสามร้อยไลค์แล้วนะคะตอนนี้
อ่า
ดาวแสนห้าผ่อนเท่าไหร่คะ
เออ ดาวแสนห้า เดี๋ยวก่อนนะห้าแสน
เดี๋ยวดูดอกเบี้ยพิเศษให้
ใช่ครับผมเดี๋ยวจัดดอกเบี้ยพิเศษได้เลย
น่าจะได้ ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าแต่ถ้าแบบคุยกันดอกเบี้ยปกติ ถ้าไม่คิดอะไรมากดาวแสนห้าก็เหลือสามแสนห้า ใช่ป่ะ
สี่
เออ ก็เหลือสี่สี่ประมาณ อ่ะ ประมาณสามแสนห้าถ้าเราคุยกันเลขกลมๆมานะ ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดพันได้มั้ง เจ็ดพันกว่าบาทป่ะ
แต่ต้องดูว่ากี่งวด
ใช่ครับผม ถ้า
หกพันกว่าได้หกถึงเจ็ดพัน
อ่า อยู่ประมาณเนี้ย อาจจะเจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาท หกพันปลาย เจ็ดพันเนี้ย ก็เดี๋ยวดูระยะปีอีกทีหนึ่งนะครับ
คุ้มนะคะ
ใช่ครับผม ห้าแสนกับเก้าพันบาท
โอ้สามเกือบสี่ร้อย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวดูด้านบนกันนะคะ
สี่ร้อยยัง สี่ร้อยคนยัง
อ่ะคุณฟุ๊ก
อ่า ไฟด้านบนนะครับผม ไฟด้านบน
อ่ะด้านบน
นี่แบบเรียวๆไทม์กันเลยนะครับ ห้าแสนกับเก้าพันบาท เพราะว่า
มีตังค์เปล่า
อ่า ดูมีตังหลงมาเปล่า มีตังหลงมาสัก สักหมื่นสองหมื่นนิดลางานกลับบ้านเลยครับวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร
อ่ะด้านหน้าฟังก์ชันมีอะไรกันบ้างคะ
อ่า ก็ เออสำหรับ Z Edition ก็เหมือนว่าเป็นตัวธรรมดา แต่ว่ามันเป็นชุดแต่ง อ่า ราคามันก็จะโดดขึ้นมานะครับ
แต่ชุดแต่งที่ครบๆแบบนี้ก็หายาก
ใช่ครับผม แล้วก็รีโวนี่ก็จะพวงมาลัยมันก็ปกติแค่ปรับขึ้นปรับลง นะครับ พวงมาลัยแค่ปรับขึ้นปรับลงทั่วๆไปนะครับ แต่รีโวเนี่ยมันดึงเข้าดึงออกได้ อย่างนี้อ่า
อ๋อ
มันมันมีมานานแล้ว
ชักเข้าชักออกได้ด้วย
ใช่ นะครับ พอบางทีแบบลูกค้าเนี่ยนิ้วยาวๆนะครับ ก็เอ้ยเวลาเลี้ยวเอ้าทำไมคอนโซลมันถึงชอบชนกับนิ้วนะครับ ก็คือดึงออกมาได้เลย
ค่ะ
นะครับ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะคะ
โอเค ลองดูกัน
วิ่ง ห้าพัน โลนะคะสำหรับคันนี้
อ่าวิ่ง ห้าพัน กิโลนะครับผม วิ่ง ห้าพัน กิโลห้าแสน
ชุดแต่งครบนะคะ
ห้าแสนเก้าพัน บาท อ่า ห้าแสนเก้าพัน บาท ทุนมา สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ
อันนี้จริงๆนะคะ
ใช่ครับผมเนี่ย ทุน ทุนมา สี่แสนเก้าหมื่น จริงๆนะครับผม ไม่หลอกนะครับ เรื่องจริงเลย
หรือลองเช็คราคาก่อนได้นะคะ
ใช่ครับ ลองเช็คราคากับป้ายแดงได้เลยนะ คุณลูกค้า ลองเช็คราคากับป้ายแดงได้เลย
อ่ะขอรายละเอียดนะคะสำหรับลูกค้าคันนี้รถอะไรนะคะ
อ่า คันนี้นะครับผมเป็น Toyota นะครับ Hilux Revo Z Edition นะครับ สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนกับเก้าพัน บาทนะครับผม ต้นทุนเรามา เอ่อ สี่แสนเก้าพัน เอ้ย สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ต้นทุนเรามา สี่แสนกับเก้าหมื่น นะครับผม ขอ ห้าแสนกับเก้าพัน นะครับ พร้อมโอน ไม่บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้น นะครับ อ่า Y อ่า
ส่งกี่งวดคะก็เต็มที่ สี่สิบแปดถึงแปดสิบสี่ งวดได้เลยนะคะเคดีดี
ใช่ครับผมสี่สิบแปดถึงอ่า สี่สิบแปด เริ่มต้นที่ สี่สิบแปด งวดถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับผม
โอ้ได้ได้สองดอก
อ่า คือกุญจงกุญแจมาได้ครบเลยนะครับผม เอ่อรบกวนเปิดฝาโปรงให้หน่อยครับ พี่ครับ เปิดฝาโปรงให้หน่อยครับ
สี่ร้อยกว่าท่านแล้วนะคะตอนนี้
อ่า สี่ร้อยกว่า user นะครับผม
คุณ ขอบคุณลูกค้าหน่อยค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆ user นะครับ ที่เช้านี้เข้ามารับชมกันนะครับผม เช้านี้ก็มาแบบ real real time เลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดแต่อย่างใด
เสียงเงียบมากนะคะ
อ่า เสร็จแบบเงียบกริบ
พาดูที่แฟนเพจได้เลย
อ่า แผ่นเพจ สองพันยี่สิบ นะครับผม แผ่นเพจ สองพันยี่สิบ ดูกันใกล้ๆได้เลย ระวังระวัง
อ่ะคุณฟุกมา
อ่า แผ่นเพจนะครับ ตรงนี้เลย จะบอกปีตรงนี้นะครับผม
นี่
สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า นี่จะบอก อ่า เดือน สองพันยี่สิบ นะครับ
อ่ะเครื่องเท่าไหร่คะคุณฟุก
เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย อ่า นะครับ
เครื่อง สองพันสี่ นะคะ มีเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วย
ใช่ครับผม รุ่นนี้มีเบรก เอ บี เอส มาด้วยนะครับ มี Airbag มี เอ บี เอส มาเรียบร้อย
ตอนนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่
นะครับ ใช่ครับผม เครื่องเงียบมาก เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ เหมือนป้ายแดงเลย
โอ้ยราคาถูกลงมาเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีการเทียบราคากันอยู่นะคะ
อ่า ลองลองเปรียบเทียบราคากันดูนะครับ คุณลูกค้าทุกท่าน ลองลองเช็คราคาป้ายแดงเลย แล้วก็ลองมาเช็คราคาผม แต่ต้นทุนของผมมา สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ผมขอขาย ห้าแสนกับเก้าพัน บาท นะครับ
เคดีดีฟรีดาวได้
อ่า เค ดี ดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม ทุนมา สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ขอขายแค่ ห้าแสนเก้าพัน พอ อ่า พร้อมโอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปขัดล้างให้มันหมดเลย รถแค่เปื้อนมานะครับผม ช่วงนี้หน้าฝนยังไงก็เปื้อนอยู่แล้วนะครับ รถวิ่ง ห้าพัน กิโล คุณลูกค้า สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
จะทันได้ออกมารีวิวรอบหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ครับผม ถ้ารถล้างเสร็จแล้วอะไรแล้ว ก็อาจไม่ได้อาจจะไม่ได้มารีวิวนะครับ ถ้าลูกค้ามีการจองวันนี้กันเกิดขึ้นนะครับ คันนี้ก็จะแทรกคิวล้างให้เลย เพราะว่าคันนี้มันไม่ได้ต้องทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้ว รถมันเปื้อน รถมันแค่เปื้อนอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวรอกันอีกทีดีแม็ก
อ่า ก็เดี๋ยวรอรอบต่อไปก็จะเป็น ดีแม็กซ์ สี่ประตูนะครับผม หนึ่งจุดเก้า แซด ใช่ปะ สี่ประตูยกสูง แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ปีสิบแปด อันนั้นเดี๋ยวถ้ารถมาปุ๊บเราก็จะไลฟ์ให้ดูเลยนะครับผม
ย้ำกันอีกที
อ่ะย้ำอีกทีนะครับทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะต้องปิดไลฟ์ไป
แม็ก
ไปทำงานกันต่อนะครับ
ค่ะพอ
อ่านะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับตัว Z Edition ปี สองพันยี่สิบ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับราคานี้พร้อมโอนเลยทั้งสดทั้งผ่อนนะครับขอราคานี้เลย นะครับผมก็เลขไมล์วิ่งอยู่ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย โลนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ ห้าพัน กว่ากิโลนะครับยังไม่
เกียร์
อ่ารับประกันเครื่องเกียร์ให้เลยนะครับไอ้คันนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับสามปีแสนโลส่วนของเราก็มีรับประกันให้นะครับเอ่อเครื่องเกียร์กล่องให้หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ คุณราคาออกไปหายห่วงรถใหม่ขนาดนี้
ส่วนราคาเท่าไหร่ก็อยู่ที่เงินดาวน์นะ
ใช่ครับผมอยู่ที่เงินดาวนะครับอยู่ที่เงินดาว
ถ้าไม่ดาว
แต่ถ้าไม่ดาวเลยก็อยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายประมาณเนี้ย เก้าพัน กว่าบาทหมื่นหนึ่งแล้วแต่ระยะปีนะครับยิ่งปีสั้นมันก็จะส่งส่งสูงแต่ดอกเบี้ยก็ถูกลง
อ่ะแล้ว เกียร์อะไรคะ
อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ดูกันคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะต้องปิดไลฟ์กันแล้ว นะครับ ลองเข้าไปดูกันข้างในได้เลยนะครับพวกกระจกเอ่อปรับพับไฟฟ้านะครับผมปรับพับไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ
กุญแจสองดอกนะคะ อ่ะย้ำกันอีกทีเลขไมล์น้อยจริงๆนะคะ
อ่า
ไม่มีการกรอใหม่ใช่ไหม
ไม่ก่อไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์แท้นะครับเช็คศูนย์ได้เลยเพราะว่ารถยัง ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ
เดี๋ยวเรามีการสปาภายในให้นะคะ รถแบบใหม่มาก
อ่าสวัสดีทุกเอ่อเกือบเกือบสามร้อยท่านที่ยังไม่หายไปไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับผมก็คงจะต้องปิดไลฟ์แล้วยังไงลูกค้าก็สามารถแชร์เข้าไปดูย้อนหลังหน้า Facebook ตัวเองได้เลยนะครับแชร์ไปชมย้อนหลังหน้า Facebook ตัวเองได้เลย นะครับผมแล้วก็เที่ยงนี้ ก็ไม่ได้มาไลฟ์นะครับผมพอดี อ่ารถมาเช้านี้ปุ๊บเพิ่งลงเทรลเลอร์มาผมก็เลยเอามาไลฟ์ให้ดูเลยนะครับเรากล้าที่จะให้ลูกค้าดูนะครับผม ดูแบบ real ๆเลยไม่มีหลอกลวงลูกค้าอยู่แล้วนะครับสนใจก็ inbox ติดต่อหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ Revo Z Edition สองพันยี่สิบ นะครับ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาท สดผ่อนขอราคานี้เลยพร้อมโอนนะครับผมดูรถได้ที่เอ่อ KR Smart Car นะครับผมกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นครปฐมคือคันนี้จอดอยู่สาขานครปฐมนะครับอยู่เอ่อเส้นถนนมาลัยแมนนะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองนะครับผม
ถูกจริงๆนะคะ รีบๆกันได้เลยนะคะ
อ่า รีบๆมาเลยนะครับไอราคาป้ายแดงผมไม่รู้นะ แต่เนี้ยรถมันวิ่ง ห้าพัน โลเองนะครับราคามันเหลืออยู่เท่านี้
สเกิร์ตรอบคันถ้าเกิดว่าไปแบบในหน้าห้างในห้างนี่ก็ไม่รู้เท่าไหร่
ใช่ครับผมรถเบิกเบิกห้างผมไม่แน่ใจนะผมอ่า
มีบวกห้างหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ใช่ครับแต่ที่เราไม่มีบวกอะไรเลยนะครับจบที่ราคานี้เลยนะครับผม ก็ไม่มีไม่ได้กำไรอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับพอดีลูกค้าเรียกร้องมาเยอะมากก็เอามาแล้วนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะพอสมควรแก่เวลานะครับยังไงก็กดแชร์ไปดูหน้าเฟซตรงนี้เลยนะครับหรือเข้ามาชมย้อนหลังหน้าเพจได้เลยนะครับถ้ารถมันยังไม่มีการจองก็เดี๋ยวถ้ามันล้างเสร็จก็จะมารีวิวให้ดูใหม่แต่ถ้ามันมีการจองแล้วก็อาจจะไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์นะครับทุกๆยอดวิวแล้วก็ฝากเข้าไปกด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันถัดไปครับผมสวัสดีครับ